สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ การยกระดับมาตรการของจังหวัดนะครับ ต้องเรียกได้ว่ามีหลายจังหวัดที่ยกระดับมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 นะครับ หลังจากที่ผู้ติดเชื้อนะกลับมาพุ่งสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ เพราะว่าผู้ติดเชื้อนะกลับมา 30,000 แล้วก็ว่าได้ครับ ต่อวันเนี่ยนะครับ ATK นะหมื่นกว่าผลเป็นบวก เช่นจังหวัดนี้ครับ มีการประกาศยกระดับนะครับ ใครไม่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 จะ ไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่ของจังหวัด ถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่มีการยกระดับนะครับเนี่ยครับมาตรการคุมเข้มนะครับคำสั่งจังหวัดล่าสุด ใครที่ไม่ฉีดวัคซีนเข็ม3เนี่ยเขาจะห้ามเดินทางเข้าและออกในพื้นที่นะครับดีเดย์เนี่ยจะเริ่มวันที่ 1 เมษายนนี้ครับต้องฉีดเข็ม 3 เท่านั้นนะครับเช่นเดียวกับการจัดกิจกรรมต่างๆ ผู้ที่จะร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องฉีดวัคซีนเข็ม 3 เท่านั้น คือจังหวัดสงขลาครับเนี่ยเขากำหนดมาตรการคุมเข้ม คัดกรองประชาชนที่จะเดินทางเข้าออกจังหวัดเขาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับนายเจษฎาจิตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลานะครับเพื่อติดตามสถานการณ์และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสงขลานะครับผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ซึ่งสถานการณ์โควิดในสงขลาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยจำนวน 212 รายด้วยกันทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 22 กุมภาพันธ์เนี่ย 4,970 รายครับและกำลังรักษาตัวอีกอยู่อีก 1,222 ราย รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว 189 รายครับเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 22 รายนะครับสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดขณะนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับแต่ยังอยู่ในระดับที่ดูแลได้ การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 ในประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยมีความสำคัญนะครับที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และสร้างความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงมาตรการโควิด free setting และมีการตรวจ ATK อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหากรัฐและประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือเนี่ยก็จะปฏิบัติมาตรการที่กำหนดอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง เชื่อว่าโควิด -19 จะลดความรุนแรงลงครับ และเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นทำให้ประเทศเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปได้ และประชาชนเนี่ยก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเพิ่มมากขึ้นครับ ที่ประชุมเนี่ยจึงมีมติของจังหวัดสงขลานะครับประกาศมาตรการเข้มข้นในการคัดกรองประชาชนที่จะเดินทางเข้าออกพื้นที่ครับ โดยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 แล้วเท่านั้น เช่นเดียวกับการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนเข็ม 3 เช่นเดียวกัน จัดสถานที่แบบเว้นระยะห่างนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยสำหรับการเตรียมความพร้อมนักท่องเที่ยว ภาพรวมจังหวัดสงขลาเนี่ยร่วมกับเอกชนในการปฏิบัติมาตรการต่างๆ อย่างเคร่งครัดด้วยครับเนี่ยครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์กักแยกผู้ป่วยในชุมชน หรือว่า Community Isolation ท้องถิ่นเนี่ยรองรับผู้ป่วยให้ทันกับการแพร่ระบาดของโรคครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยที่สงขลาเนี่ยเขามีศูนย์แยกกักผู้ป่วยในชุมชนเนี่ย 16 อำเภอ 92 แห่ง รองรับได้ 1,844 เตียงนะครับโดยเปิดใช้บริการเพียง 22 แห่งและรองรับได้ประมาณ 3,000 กว่าเตียงครับนี่เป็นการยกระดับของจังหวัดสงขลานะครับ ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปหากใครไม่ฉีดวัคซีนเข็ม3เนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ